สายพาน หน้าเครื่องของรถ Hino มีสายพาน คอมแอร์กับสายพาน ปั๊มน้ำไดชาร์จ เสียงดังเวลาที่มันเปียกน้ำนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป แก้ปัญหาเรื่องเสียงดัง ในขณะที่ขับรถเปียกน้ำนะครับ ภาพก่อนการแก้ไข ผมได้ทำการตรวจสอบ สายพาน ก่อนที่จะทำการปรับตั้งหรือแก้ไข โดยการใช้มือ กดไปที่สายพาน ความตึงสายพานจะกดได้ลึกมากประมาณหนึ่งเซนติเมตร ก่อนที่จะปรับตั้งสายพาน จะต้องถอดชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องออก เนื่องจาก จุดปรับความตึงสายพานอยู่ด้านใน ไม่สามารถปรับตั้งสายพาน ต้องทำการถอดชิ้นส่วนที่อยู่ด้านนอก ออก หนึ่ง ท่อทางเข้าอินเตอร์อลูมิเนียม สอง ท่อทางเข้าอินเตอร์ ท่อยาง สาม ท่อยางกรองอากาศ จุดสำคัญหรือเทคนิคในการถอด แคมรัดสาย ให้ทำการ mark ระยะของเกลียวที่โผล่ออกมา วัตถุประสงค์ หนึ่ง ในการ mark เนื่องจากจะช่วยให้ในขณะที่ประกอบกับตำแหน่งการขันจะต้องอยู่ในตำแหน่งเดิม สอง ค่าแรงขันจะใกล้เคียงกับที่โรงงานผู้ผลิตกำหนดมา ข้อ สาม ช่วยป้องกันความเสียหายจากการขัน over standard หรือขันมากไป ทำให้เกลียวเสียหาย แคมรัดไม่อยู่ จะส่งผลที่ตามมาก็คือทำให้แรงดันเทอร์โบรั่วในขณะที่ขับ ผลเสียที่จะตามมาอีกข้อก็คือรถไม่มีแรง เหยียบไม่ออก ต้องเหยียบคันเร่งเพิ่มขึ้น แล้วกินน้ำมันมากขึ้น อันนี้คือ จุดสำคัญนะครับ แคมที่รัดท่ออินเตอร์ทั้งหมดของรถ Hino ส่วนใหญ่ เบอร์ที่ นิยมใช้ก็คือเบอร์เจ็ดนะครับ เป็นลูกบล็อกเบอร์เจ็ด ส่วนข้อควรระวังเกี่ยวกับการถอดท่ออลูมิเนียมมี key point หรือจุดสำคัญ ในขณะถอดก็คือ บริเวณจุดที่สวมเข้ากับท่อ ต้องไม่มีรอยกระแทกหรือรอยขีดข่วนนะครับ ฉะนั้นในขณะที่ถอดต้องระวัง ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับ อย่าให้เกิดรอยขีดข่วน รอยขูดเด็ดขาดนะครับ จะส่งผลให้ ท่อรั่วในขณะที่ขับได้นะครับ ดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ จากภาพที่แสดง คือจุดที่ต้องระวังอย่าให้มีรอยนะครับ สิ่งที่ต้องถอดเพิ่มเติมก็คือในส่วนของ ขายึดสายไฟไดชาร์จ ซึ่งมี น็อตอยู่สองตัว นะครับ ก็คือเราต้องถอด ขายึดสายไฟไดชาร์จออกก่อนนะครับ ถ้าไม่ถอดออกจะไม่สามารถเข้าไปปรับตั้งสายพานไดชาร์จได้ ต่อมานะครับ ก็คือ สายไฟ ที่กีดขวาง การปรับตั้งสายพานก็คือสายไฟ ที่ส่งไปเลี้ยงตัวคอมแอร์นะครับ เราต้องถอด ซ็อกเก็ตสายไฟที่ส่งไปเลี้ยง ตัว คอมเพรสเซอร์ แอร์นะครับ โดยวิธีการ กดที่เขี้ยวล็อกให้อ้าออก แล้วก็ ให้ทำการดึงออกนะครับ อันนี้ข้อควรระวังถ้าเราไม่กดที่เขี้ยวล็อกให้จมลงไปแล้วดึงออก ก็ไม่สามารถดึงออกได้นะครับ ภาพต่อมา เราจะต้องทำการ คลายน็อต ของ ไดชาร์จเบอร์ยี่สิบสองที่ยึดไดชาร์จด้านล่างให้หลวมก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปปรับตั้งด้านบน อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสองดำต่อสั้นแล้วก็กอแกกตัวใหญ่ ส่วนด้านหลังก็เป็นเบอร์ยี่สิบสองเช่นกันใช้ประแจแหวนก็ได้นะครับ ภาพต่อมา เป็นการ ตรวจสอบสายพาน ของ ไดชาร์จและปั๊มน้ำนะครับ วิธีการก็คือใช้ มือ กดลงไปที่สายพาน แล้วดูระยะว่ามันลึกประมาณเท่าไหร่ จากภาพ ที่ผม ทำการกด จะวัดได้ประมาณ ความลึกประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ความลึกหรือความหย่อนของตัวสายพาน จากภาพที่แสดงเราจะต้อง คลายน็อตเบอร์สิบสี่ซึ่งเป็นน็อตยึดไดชาร์จด้านบนให้หลวมก่อน พอ น็อตเบอร์สิบสี่หลวมปุ๊บเราก็ไปทำการ ปรับตั้งสายพาน แต่ก่อนที่จะปรับตั้งสายพาน เราจะต้องวัดระยะดูก่อนว่าระยะมันอยู่ที่กี่เซนติเมตร จากการวัดผมวัดได้อยู่ที่ เจ็ดเซนติเมตร เราจะต้องทำการปรับตั้งสายพานดังภาพที่แสดงนะครับทำการใช้ประแจลูกบล็อกเบอร์สิบสองหมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไปด้านประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับ ระยะที่ เรา ทำการปรับตั้งสายพาน ให้สายพานตึง โดยทำการหมุนตามเข็มนาฬิกา หลังจากนั้นก็ใช้ มือ กด ที่สายพานดูว่าสายพานตึงหรือยังครับ หลังจากที่กดดูแล้วปรากฏว่าสายพานตึงแล้วนะครับ แล้วก็ทำการวัดดูระยะที่เราขันปรับตั้งเข้าไป ความลึกประมาณอยู่ที่ เหลืออยู่ที่หก เซนนะครับหกเซนครึ่งนะครับ คือเราปรับไปแล้วครึ่งเซนติเมตรนะครับ จริงๆแล้วต้องใช้ตัวฟุตเหล็ก ตัวเล็กนะครับ วัดมันจะสะดวกกว่า จากที่เราปรับตั้งสายพานเสร็จแล้ว ต่อมาเราจะต้องทำการขันล็อกน็อตเบอร์สิบสี่ ซึ่งเป็นน็อตที่ยึดไดชาร์จด้านบน ให้แน่นนะครับ ด้วยใช้ประแจลูกบล็อกกับกอกแกกตัวใหญ่ นะครับ ขันให้แน่นดังภาพที่แสดงนะครับ จากพื้นที่ในการขันล็อกน็อตไดชาร์จตัวล่างไม่เพียงพอ จึงต้องทำการถอดโฮสยึดอินเตอร์ออกอีกหนึ่งตัว เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการทำงานให้สะดวกขึ้น หลังจากที่ทำการคลายแคมให้หลวมแล้ว ก็ให้ใช้มือทำการดึงโฮสออกจากจุดประกอบ หลังจาก เราถอดท่ออินเตอร์ออกแล้วมันก็มีพื้นที่ให้เราทำงานได้สะดวกขึ้น ต่อมาเราก็จะทำการขันล็อก น็อตยึดไดชาร์จตัวล่างให้แน่น ซึ่งใช้ประแจลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสองกับกอกแกกตัวใหญ่ทำการ ขัน จนแน่นนะครับ ดังตัวอย่างภาพที่แสดงนะครับ หลังจากที่เรา ขันน็อตยึดไดชาร์จด้านล่างเสร็จแล้ว ต่อไป เราก็จะต้องทำการ ติดตั้งตัวขายึด สายไฟไดชาร์จ แต่ก่อนที่จะติดตั้งขายึดสายไฟไดชาร์จ เราจะต้องทำการเสียบซ็อกเก็ตสายไฟ ที่ไปเลี้ยง แอร์คอมเพรสเซอร์ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ภาพต่อมาการประกอบ ขายึดสายไฟไดชาร์จ ก็จะใช้ น็อต เบอร์สิบสอง สองตัวนะครับ กรอบเข้ากับจุดติดตั้ง แล้วขันให้แน่นด้วยลูกบล็อกเบอร์สิบสอง หลังจากนั้นก็ให้ทำการเสียบแคมล็อก แคมยึดสายไฟเข้ากับจุดประกอบดังภาพที่แสดง หัวข้อต่อมาการประกอบกับในส่วนของ โฮส อินเตอร์คูลเลอร์ทางขาเข้านะครับ จุดสำคัญก็คือต้องไม่มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในท่อ สองก็คือ จุดประกอบต้องไม่มีรอยขีดข่วนเพื่อป้องกัน เทอร์โบแรงดันเทอร์โบ รั่วในขณะที่มีแรงดันสูงนะครับ ภาพต่อมาเป็นการประกอบกลับในส่วนของท่ออินเตอร์ มีจุดสำคัญดังนี้ หนึ่ง สวมท่อเข้ากับตำแหน่งเดิมที่ mark สีไว้ สอง ประกอบ clamp รัดเข้าตำแหน่งเดิมที่ mark สีไว้ สาม ระยะความตึงของ clamp ต้องโผล่ออกมาเท่าเดิม กับระยะก่อนถอด เพื่อ ให้ค่าแรงขันเท่ากับ ค่าเดิมที่ทางบริษัทผู้ผลิตกำหนดมา ภาพต่อมาเป็นการประกอบกับในส่วนของท่ออินเตอร์ ในส่วนของท่ออลูมิเนียม มีข้อควรระวังและจุดสำคัญดังนี้ หนึ่ง ในท่อต้องไม่มีเศษน็อตหรือเศษสกปรกค้างอยู่ในท่อ สอง ตำแหน่งที่สวมเข้ากับท่อยางต้องไม่มีรอยขีดข่วน สาม การประกอบแคมต้องประกอบกับตำแหน่งเดิมที่ mark ไว้ สี่ ระยะการขันต้องระยะเท่าเดิมที่ mark สีไว้
จากภาพก่อนประกอบแคมทั้งสองด้าน แนะนำให้ประกอบน็อตยึดท่ออินเตอร์อลูมิเนียมสองจุดให้แน่นก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการประกอบแคมรัดทั้งสองด้านนะครับ โดยมีจุดสำคัญดังนี้ ก็คือตำแหน่งของระยะการขันจะต้องเท่าเดิมที่ mark สีไว้ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทางบริษัทผู้ผลิตได้ขันมานะครับ หลังจากขันแคมรัดเสร็จแล้วก็ให้มาทำการประกอบแน่นในส่วนของน็อตยึดอลูมิเนียมนะครับ ด้วยประแจลูกบล็อกเบอร์สิบสองด้วยการขันมือนะครับ ต่อไปประกอบท่อทางเข้าของกรองอากาศ จุดสำคัญก็คือต้องตรวจสอบภายในท่อต้องไม่มีน็อตตกค้างในท่อ ต่อมาให้สวมเข้ากับจุดติดตั้งทั้งสองด้าน โดยสวมเข้ากับท่อเทอร์โบก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยสวมเข้ากับท่อกรองอากาศ จุดสำคัญก็คือปรับตำแหน่งให้ตรงจุดเดิมที่ได้ทำการ mark สีไว้ก่อนหน้าที่จะถอดนะครับ
ต่อไปเราจะไปปรับสายพาน แอร์คอมเพรสเซอร์ วิธีการนี้ต้องเข้าไปปรับด้านล่างของเครื่องยนต์นะครับ ตามภาพเราต้องถอดแผ่นเหล็กครอบด้านล่างออกด้วยประแจลูกบล็อกเบอร์สิบสี่ ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ข้อควรระวังต้องระวังฝุ่นเข้าตา ควรใส่แว่นตาป้องกันเศษดินหรือฝุ่นต่างๆด้วยนะครับ หลังจากที่ถอดเหล็กครอบด้านล่างออกแล้ว อันดับต่อไปตรวจสอบสภาพสายพานและจุดติดตั้งสายพาน ว่ายังมีสภาพปกติหรือไม่ จากการตรวจสอบพบว่าสายพานยังมีสภาพดี แต่ทำไมมีเสียงดังในขณะที่ขับตอนที่เปียกน้ำ หลังจากตรวจสอบด้วยตาไม่พบความผิดปกติของสายพาน อันดับต่อไปให้ทำการตรวจสอบด้วยมือโดยวิธีการกดดูระยะความลึกของสายพาน พบว่าสายพานมีลักษณะหย่อนยาน สามารถกดจมลงไประยะประมาณหนึ่งเซนติเมตร น่าจะเป็นสาเหตุทำให้สายพานเสียงดัง ก่อนปรับความตึงสายพาน อันดับแรกต้องคลายน็อตพูเล่ตั้งสายพานด้วยลูกบล็อกเบอร์สิบสี่ให้หลวมก่อน
ตึงนะโดยการขันเข้านะครับ
จากภาพคือการปรับความตึงสายพานแอร์คอมเพรสเซอร์โดยใช้ประแจลูกบล็อกเบอร์สิบสอง ทำการขันเข้าในทิศทางแบบตามเข็มนาฬิกา ความลึกประมาณหนึ่งเซนติเมตร ทำการตรวจสอบความตึงสายพานโดยใช้นิ้วกด ถ้าพบว่าความตึงสายพานโอเคแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ทำการขันแน่นน็อตพูเล่ตั้งสายพานแอร์คอมเพรสเซอร์โดยใช้ประแจลูกบล็อกเบอร์สิบสี่ ดังภาพที่แสดง
ต่อมาเป็นการประกอบกับในส่วนของ cover หรือฝาครอบเครื่องด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Technician Channel ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปทุกครั้งที่มีการอัปโหลดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ